สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆหนึ่งในพันเลยครับ ตัวนี้ผมให้เกรดนี้เลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ Honda CRV นะครับ เจนที่ หนึ่ง ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนครับ คันนี้ทำใหม่มาทั้งคันเลยครับ สีทำใหม่ ช่วงล่างทำใหม่ ภายในเซ็ตใหม่ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบทุกอย่างนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่กำลังหานะครับ คันนี้สุดคุ้มนะครับ ซื้อไปขับได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเอง ไม่ต้องปั้นเองแล้วครับ คันนี้เก็บและดูแลมาทั้งคันเลยครับ สีทำใหม่มาไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ครับ คันนี้บอกเลยสุดคุ้ม เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใช้ได้เลยครับ สีสวยเงาฉ่ำ นอกในงามๆ สปามาเรียบร้อย ของเหลว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนมาเรียบร้อยครับ ใช้ได้เลยครับ ทรงนี้สวยมากครับ บอกเลยว่างามๆหนึ่งในพันนานๆจะได้เจอสภาพนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ทรงก็ไม่ได้ตกยุคนะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง Honda CRV Gen ที่หนึ่งครับ เรียกว่ารูปมีมาชัด มีมาเต็ม สวยมากครับ สวยจนผมเรียงภาพไม่ได้เลยครับ เพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรลงก่อน ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ รถสภาพนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ อุปกรณ์โต๊ะปิกนิกอยู่ครบครับ สายท่องเที่ยว สายค้าขาย สายครอบครัว สุดคุ้ม ราคานี้เรียกว่าซื้อสภาพนะครับ ซื้อไม่ต้องปวดหัว ซื้อไปใช้งานได้ยาวครับ สีนี่ก็ทำมาใหม่ ภายในก็เก็บมาให้เรียบร้อย สมบูรณ์สวยๆ สภาพอาจจะคงเดิมเกือบทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับ คันนี้เรียกว่าสนใจชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ สุดคุ้มนะครับ รถดูแลมาดีมากๆ แล้วที่สำคัญยังมาเก็บทำใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ ราคานี้สภาพนี้ถ้าใครไม่ชอบอาจจะบอกว่าแพง แต่ถ้าใครชอบอาจจะบอกว่าราคาสมมากๆนะครับ ดีไม่ดีเกินด้วยครับ เพราะว่าซื้อไปไม่ต้องไปวนหาที่ซ่อม ไม่ต้องไปวนหาที่เก็บงานเลยครับ สวยจบในที่เดียวครับ ซื้อไปเป็นของท่านทันทีครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ ลองชมดูนะครับ สภาพนี้เดินหาเองหรือปั้นเองเกินแน่ครับ ไม่ได้ราคานี้ครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ บ้านไกลต่างจังหวัดก็ส่งให้ได้ครับ ใครที่กำลังหา Honda CRV Gen ที่หนึ่งนะครับ ดูนะครับ รูปโฉมนี่ยังไม่ได้ตกยุคยังไม่ได้ดูเก่าอะไรเลยนะครับ และใช้งานแบบครบเครื่องคุ้มค่ากับเม็ดเงินแน่นอนนะครับ สายครอบครัว ปิกนิกค้าขายท่องเที่ยวเดินทาง มันครบจริงๆนะครับ เป็น SUV รถอเนกประสงค์รถครอบครัวที่น่าใช้มากๆนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ นี่คือมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวย รถดี รถเก็บงานมาเรียบร้อย เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ สุดคุ้มในราคานี้ พิจารณาดูได้เลยครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ รูปมีมาเยอะมาเต็มแล้วผมไม่รู้จะเรียงอะไรก่อนเลยครับ ใครที่ถูกใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ต้องบอกเลยว่า CRV ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่อะไหล่เยอะมากๆครับ เพราะว่าเขามีตัว Japan นะครับ มีโฉม Japan อะไรเนี่ย เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ CRV ครับ ท่านเจาะจงเข้าไปที่แฟนเพจ CRV Gen หนึ่ง ก็ได้นะครับ รับรองมีคนที่ใช้งานอยู่จริง จะแบ่งปันประสบการณ์รวมถึงอะไหล่และอู่เก่งๆ อู่เฉพาะค่าย อู่เฉพาะรุ่น CRV มีครับ เข้าไปศึกษาได้ใน CRV แฟนเพจแฟนคลับ Gen ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ รถสวยมากนะครับ แจ่มเลยครับ บอกเลยว่าแจ่ม เห็นแล้วก็ถ้ามีตังโดนผมแน่ แต่ผมไม่มีเงิน ฝากสมาชิกจัดการหน่อยนะครับ รถสวยมากๆครับ